ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved พี ซี กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน mod Primal Fear versus Crystal Dino Addition นะครับผมวันนี้นะครับผมก็พี่ได้ไปสังเกตเห็นนะครับผมว่าในน้ำเนี่ยผมมันมีถ้ำใต้น้ำเนาะเออวันนี้พี่จะไปสำรวจถ้ำใต้น้ำนะแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาจับพวกตระกูลเมกาโลดอนก่อนนะครับผมเนาะไปหาอะไรก็ได้รู้สึกว่าจะเป็นเออพี่ที่พี่เล็งไว้น่าจะเป็น Alpha Megalodon นะครับผม เออ แหมโอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย Demonic เดี๋ยวนะโอ้ยมันยังไม่ฟื้นนี่หรอสงสารมันจังเลย คือถ้าเกิดเดี๋ยวพี่มีอ่า kibble Demonic นะพี่จะมาจับมันตัวแรกเลยนะครับผมสงสารมันมันนอนอย่างนี้มานานมากแล้วอะ เออคือแบบว่า คือเวลามันมานอนอยู่อย่างเงี้ยมันชอบโดนตัวนู้นตัวนี้ตีอ้าวนั่นไงพูดจะไม่ทันขาดคำเลย ไอ้ raptor มันมาตีอืมมันมา ดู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 มันมาแกล้ง โอ้ยมันมาแกล้งลูกเราอีกแกเออมายุ่งวุ่นวายอะไรกับลูกในอนาคตของตู ไป นี่ไง <laughs> ยิงธนูแฟลชใส่เลย โอ้สัญญาลูกสัญญาเดี๋ยวพ่อมี kibble พ่อจะมาให้หนูกินเป็นตัวแรกเลยนะลูกนะหนูอย่าเพิ่งไปไหนนะลูก <laughs> กลัวมันจะตายซะก่อนอ่ะ เออโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาจับเมกาโลดอนดีกว่านะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมพี่ก็ มีอ่าชุดว่ายน้ำเนี่ยผมแล้วก็ตีนกบเนาะพร้อมที่จะไปลงในน้ำแล้วนะครับผม เออทำมาไว้สามชุดเนาะเผื่อแตกโอ้โหข้างบนก็มีดืดดูเดือดกันนะครับผม โอเค เมกาโลดอนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่แถวแถวอ่าทางนู้นนะครับผมกลางๆน้ำหน่อยแต่จะว่าไปพี่ยังไม่เคยเห็นพวกโมซาซอร์พวกอะไรอย่างนี้เลยเนาะ ใน map นี้มันมีไหมอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันอยู่ในในถ้ำใต้น้ำ เอออาจจะเป็นไปได้นะผมเพราะว่าถ้ำใต้น้ำพี่เคยลองลงไปหน่อยนึง มันก็ลึกอยู่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ลึกมากๆนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าข้างข้างในนี่จะมีเสียงเออไม่ใช่มีเสียงข้างในมันจะมีแสงหรือเปล่านะครับผมเออ แต่น้ำทะเลสวยสวยมันไม่ใช่ทะเลเดี๋ยวต้องบอกเป็นน้ำสวยๆเอออันนั้นอะไรอ่ะ Primal เปล่า Primal Megalodon เหรอ น่าจะใช่นะเออแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะผม เดี๋ยวตาย เราน่าจะสู้มันไม่ไหวนะไอ้พวก Primal เนี่ย อืม ใส่เกาะ Origin เลยยังไม่รู้เลยเนี่ยผมว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า อือฮึ อ่า เฮ้ยเนี่ย ตาเหลืองๆแบบนั้น ไม่รู้อัลฟาหรือ Toxic นะครับผม เฮ้ยอัลฟา ได้ดีได้ดี เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราส่ง ไฟกิฟฟอนนะครับผมกลับบ้านก่อนเนาะ เออ ไปลูกไป กลับบ้านก่อนนะลูกนะ อ่า ทำตัวดีๆนะลูกนะ อืม ไป กดผิด <laughs> อ่ะ ไปลูกไป เจอกันที่บ้านลูก เออ มา ตอนนี้เราก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม ในการลงไป สู่โลกใต้มหาสมุทรนะครับผม ว้าว อ่า โอเค เดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ใส่ตีนกบ โอ้โห เป็นไงพิ้วเลย ว่ายน้ำพิ้วเลย เอาแค่นี้พอนะผม ชุดที่เหลือไม่ต้อง เอ้ย เอ้ย อย่าบอกนะว่าตายแล้วอะ เฮ้ย โอ้ อ๋อ ไม่ใช่ ไอตัวนี้มัน Toxic <laughs> แต่จริงๆ Toxic ก็น่าจับนะครับผม Toxic เออ เนาะ กัดไปน่าจะมีค่าสลบด้วยนะครับผม อืม อ่า ตรงนี้มีไหม เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้เปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด เออ ตัวนั้นป่ะ ตัวนั้นป่ะ แต่ไม่ มันตัวเล็กไปป่ะ นี่มันเมกาโลดอนธรรมดา ไม่ใช่เมกาโลดอนไอ้นี่ อืม แมงกะพรุนมันจ้องจะเล่นงานแล้วล่ะ แมงกะพรุนจ้องจะเล่นงานแล้วล่ะ ไหม เล่นงานเหรอ จะเล่นงานใคร เออ โดนไปอีกดอกนึง โดนไปอีกดอกนึง อ่า ยังไงเราอะ ยังไงเราอะ โอ้โห มีช็อต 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 ช็อตเหรอ แหม ไม่รู้จักซะแล้ว พี่นี่บอกเลยว่าพี่คือ Green Arrow นะครับผม <laughs> เคยดูไหม น้องๆเคยดู อ่า ของค่าย ดี ซี ไหม <laughs> เออ ถ้าเกิดค่าย Marvel ก็น่าจะเป็น Hawkeye ใช่ไหม <laughs> ยิงธนูไปแบบมีแสง มียิงไประเบิดด้วยนะ <laughs> โคตรเท่เลยผม ไอ้ตัวนั้นอะไรอะ เมกาโลดอนธรรมดานะเว้ยตัวนี้ อืม เอ๊ะ เดี๋ยวทำอะไร อืม คือรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนพี่จะหิวนะผม เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกินอาหารในน้ำไม่ได้นะครับผม อืม มากินไป อืม อืม มันหายไปไหนวะ โอ้นี่มัน Apex Megalodon นะครับผมคือตอนนี้เรา ยังไม่มี kibble Apex นะครับผมคือพี่กำลังทำอยู่นะครับผมไอ้พวกอ่า Apex เนาะ เออ kibble Apex แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะกำลังมันมันต้องใช้เหมือนแบบ เนื้อตากแห้งเนาะแต่พี่ยังยังยังกำลังตากมันอยู่มันยังไม่แห้ง <laughs> อ่า เฮ้ยไปไหนหมดวะ Toxic Megalodon เหรอ อ่าเจอแล้วครับผม Alpha Megalodon มา มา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  เออมานี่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  มานี่นั่นแหละทำดีลูกทำดีมานี่เออ มาขยับเข้ามาใกล้อ่านั่นแหละอีกทีนึง อ่าเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยอีกทีนึงจะไปไหนเรียบร้อยครับผมสลบ โอ้โห โอเคเฮ้ยอะไร อะไรละเราอะอะไรอะเราอะฮะ เออแทงแทงอุ้ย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 โอ้ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หมดนะเออเอาเอายังยังมาอีกยังมาอีก หมดยัง เรียบร้อยครับผมหมดแล้วนะ เออโอเค เดี๋ยวเราให้ ยาหิวมันไปก่อนเลยเนาะยาตัวนี้เนี่ยผมมันสามารถลดค่าอาหารของไดโนเสาร์ได้เนาะ คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเราสามารถ หาได้จาก monster ทั่วไปเนาะเออเป็นไม่ใช่ monster ทั่วไปดิต้องบอกว่าเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของ mod นะครับผมของ mod Primal Fear เนาะคือ อ่าพวกยาพวกเนี้ยมันจะอยู่ใน mod ของ Primal Fear เลยนะครับผม แล้วก็แม้กระทั่งยาเพิ่มเลเวลเนาะเออ โอเค เพราะว่ามีน้องถามมานะครับผมว่า พี่เอายาหิวมาจากไหนพี่ลง mod อะไรเออก็เลยบอกต้องบอกเลยว่า Primal Fear นะครับผมจะมาครบเกือบทุกอย่างเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมให้ไม่ได้ อืม นะอ่า อ่า นี่ เออจากไหนยาเพิ่มเวลข้างล่างอ่าโอเคตัวนี้ก็เป็นยาเพิ่มเวลนะครับผมจะเพิ่มเวลได้ค่อนข้างสูงเนาะเกือบตันเหมือนกันแต่มันก็จะมียาเพิ่มเวลตันด้วยแหละ แต่ไอยาตัวนี้มันจะหายากหน่อยโอเคเดี๋ยวเราอัพเลือดไปก่อนเยอะๆเราต้องเน้นเลือดไปก่อนให้มันแท้ง อืม อืมโอเค อัพ damage นะครับผมเอาสักอืม สักแปดหมื่นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่ขอลองความเร็วก่อน โอเคเร็วประมาณนี้ก็ได้ครับผมไม่เร็วมาก อ่าถ้าเร็วมากไปเดี๋ยวจะเวียนหัวโอเคแล้วก็ อัพเลือดเอาเลือดเอาเอา damage เอาให้แปดหมื่นนะผมอ่ะแล้วก็เพิ่มเลือดอีกสักหน่อยแล้วกัน อืมนี่อ่าเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตามด้วยให้เลือดนะครับผมอ่าเต็ม เรียบร้อย อ่า พร้อมครับผมพร้อมบวกพร้อมบวก อ่า โอ้ตัวมันใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวพี่จะลอยลอยอยู่ บนหลังมันเนาะ <laughs> คือมันไม่ได้แบบนาบหรือแนบไปกับตัวของ เมกาโลดอนเลยนะแต่มันเหมือนแบบ ตัวมันลอยลอย <laughs> แล้วแต่แบบเราจะเปิดแผนที่ในนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันเนาะเออ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปโอ้สวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ย สีแดงไงชาแดงดำพี่ชอบพี่ชอบ เดี๋ยวนะข้างหน้ารู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็น ทอกสีกเมื่อกี้เห็นมันเห็นไพโมใช่ไหมไอ้เจ้าตัวตัวนั้นมันคือไพโมใช่ไหม เนี่ยไอ้ตัวดำๆนั่นแหละ เดี๋ยวขอเปิดกล้องก่อน โอเคไพโมมาลองกันหน่อยไหมมาลองกันหน่อยไหม หืม นี่ไงกัดเข้าไปดิโอ้โหลูกตาแดงเถือกเลยเอ้ามันเปลี่ยนสีตาด้วย ที่มันเขียนเป็นสีแดงแล้วกลายเป็นสีเขียวเฉยเลยเอ้าเอ้าดูดิ เออตกลงจะสีแดงหรือจะสีเขียวฮะเองอะตาเออเออ เออนี่กัดไปลูกกัดไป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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกัดไปลูกกัดเออเฮ้ยมันไม่ตอบโต้เลยเนี่ย มันแบบแลดูชิวๆปล่อยให้เรากัดเลยอ่ะโอ้โหมันหยามเราเหรอ <laughs> มันหยามลูกข้าขนาดนั้นเลยหรือ เออมาดินี่ไงถ้าหยามนะก็นี่ไงครึ่งหลอดแล้วเป็นไงล่ะ โดนง่ายโดนง่ายโดนง่ายเฮ้ยคิดว่าเป็นไพเมาแล้วโหดเหรอเออไอ้ไงกัดไปลูกกัดมันเออเอามัน อืม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไงนี่นี่นี่ กัดไปลูกกัดไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้ตัวดำบะเมี่ยมเลย โอ้สีสวยเกิน พี่ชอบนะสีดำเนี่ยมีออร่าด้วยมันมีออร่าด้วยไอ้ไงอย่างไงเราเออเอ้าเฮ้ยมันหันมาสู้แล้วแต่ว่า ก็ไม่ทันแล้วไหมก็ไม่ทันแล้วไหมควรจะสู้ตั้งแต่แรกแล้วไหมเออเออมาดิมาดิมาดิอ่าอืมมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้ว เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไอ้ไงกินเนื้อด้วย <laughs> ไม่ทันแล้วสวนกลับไม่ทันแล้ว อืม มันมีคอสตูมไหมอ่ะ <laughs> ไม่มีนะผมเอ้าปิรันย่าอย่ามาห้าวกับพี่ ยังไงยังไงยังไงไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยปิรันย่าตัวน้อยๆเออ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปถ้ำดีกว่าเนาะรู้สึกจะเป็นทางนู้น เอออ้าวอ้าวแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุน ไม่รู้ว่ามันช็อตเราแล้วเราจะล่วงหรือเปล่านะ โอ้ ไปครับผมไปครับผม โอ้ยอัลฟาอัลฟา แต่เมื่อกี้เจ้าสีขาวเนาะสวยดี เออฮะ อันนี้เป็นเออ Alpha Megalodon เหรอ เออเฮ้ยอันนี้ Apex โอเค รู้สึกถ้ำเราน่าจะอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะ เออ คือต้องบอกว่าถ้ำมันอยู่ใกล้ๆบ้านพี่มากเลยนะไอ้ถ้ำถ้ำใต้ใต้น้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าจะบอกเป็นถ้ำหรือเป็นอีก map มึงอีกอีก map หนึ่งนะครับผมเพราะว่ามีมีน้องนะครับผมมีน้องๆบอกมาเนาะว่า map เนี้ยมันมีสอง map อยู่ใน map เดียวเนาะพี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่พี่คิดว่าอาจจะเป็นในทะเลหรือเปล่าใต้น้ำหรือเปล่าที่บอกกันเนาะ ไอ map สอง map ใน map เดียวเนี่ยเออเนี่ยเออนี่นี่นี่อุโมงค์ใต้เนี่ย อ่า ไปเดี๋ยวเราลงลงไปดูเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเออ อือฮึ ว้าว โอ้ข้างล่างเหมือนเป็นห้องโถงใต้ทะเลเนาะ เหมือนเป็นอุโมงค์นะครับผมเป็นอุโมงค์ โอ้ มันจะมี นาคีโผล่ออกมาไหมเนี่ย
อืม
<laughs> เออ มันเหมือน คือมันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีตัวแบบมังกรตัวใหญ่ๆเลื้อยออกมานี่คือร้องเลยเนี่ย <laughs> มังกรน้ำเนาะมีหรือเปล่า mod Primal Fear มีมังกรแบบเป็นตัวยาวๆหรือเปล่าเนาะ เออ อ่าส่วนใหญ่เราจะอยู่กันบนบกเนาะเราไม่ค่อยได้ลงมานะผมใต้ท้องทะเล มันใช่ทะเลหรือเปล่ายังไม่รู้เลยมันเหมือนเป็นแม่น้ำซะมากกว่า อืม นั่นอะไรอะ เมกาโลดอนมาอยู่อะไรใต้นี้ เออมาอยู่อะไรตรงนี้ เฮ้ยหรือว่าไอ้พวกไอ้ โมซาซอหรืออะไรมันจะอยู่ใต้นี้ป่ะ เอออาจจะเป็นไปได้เนี่ยผม แต่ข้างล่างนี่ก็แบบมองเห็นอยู่เนาะมันก็ไม่ได้มืดเนาะเออแล้วมันก็ยังมีไอ้แบบสาหร่ายเรืองแสงนี่ด้วยนะ โอ้โห อืม ว้าว เราว่ายต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผม โอ้ยแต่มันก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ อ่ะอ่ะอ่ะมีกระตุกเล็กน้อยโอ้โหถ้ากระตุกแบบนี้แสดงว่าข้างหน้านี่คือโหลดแบบใหญ่มากๆนะครับผม อืม โอ้โหเจอเป็นทางแยกเนี่ยผมเอาไงดีจะไปซ้ายหรือไปขวาดี เออ ไปขวาแล้วกันนะผมเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีงั้นขวาเลย <laughs> สวนกระแสนะครับผม โโอ้ ข้างบนมีอะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งหรือคริสตัล โอ้โหแสบตาจังเหมือนจะเป็นคริสตัลนะครับผมแต่มันก็เหมือนน้ำแข็งเนาะ ไม่ใช่คริสตัลดิมันต้องเป็นน้ำแข็งแหละ โอ้โหดูดิมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยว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  เอาไงดีเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่า โอ้ยดูดิดูดิดูดิโหมันก็น่ากลัวอยู่นะเฮ้ยแต่ยังพอมองเห็นน่าจะไปต่อได้นะครับผม คิดว่าคิดว่าเราน่าจะไปต่อได้ อ่า อุ้ยต้องมีซอกข้างล่างด้วยอ่ะ โอ้ยแสบตาแสง อะไรอ่ะภูเขาไฟเหรอ โอ้ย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 แสบตาแสบตาแสบตา <laughs> เออ เหมือนจะเป็นภูเขาไฟใต้น้ำหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุนเออ โอ้ มันจะเริ่มมืดนะเนี่ย <laughs> มันจะมองอะไรเหมือนไม่ค่อยจะเห็นเลยนะ คือ อ่าเดี๋ยวนะเราควรจะไปทางไหนดีพี่รู้สึกว่าพี่จะหลงแล้วนะ <laughs> เหมือนจะหลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยผม มันยังมีทางให้ไปคือมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะตอนแรกนึกว่ามันจะสว่างไง แต่กลับเป็นว่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมมันมีไฟอะไรที่สามารถส่องใต้น้ำได้บ้างครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนรู้เนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะฮะ เฮ้อ โอ้ดูดิ คือมันไม่มีผิวน้ำด้วยไงเราก็ดูทางไม่ได้เลยนะว่าเราจะไปตรงไหนได้จะกลับยังไง อืมเฮ้ยข้างบนอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เพลเซียซอเหรอไพเบิลด้วยนะเอา โหมาอยู่ตรงนี้เลยแสดงว่าข้างล่างอาจเราอาจเจอโมซาซอก็ได้นะผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการกับนี่ก่อนเลย เออไอเนสซีไอเนสซีเนสซีมานี่เออปีศาจเนสซีเหรอเราอะเอออืม อืม อืม <laughs> มาดิเออมาดิเออคือมันจับไม่ได้นะถ้าจับได้เดี๋ยวพี่จะจับนะ <laughs> มันยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้เออมาดิ เออ ป่าแองเกิลก็มามามาแจมด้วยนะผมเมื่อกี้เออมาดิอืมอืม อืม อ่าเออมาสิเออยังไงอะเราอะยังไงยังไงยังไง ยังไงนี่ไอ้กัดไปกัดไปลูกกัดมันกัดมันกัดมัน มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยผม เออเออ มา มามามาเออ ยังไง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 จะไหวไหมจะไหวไหมไหวไหมไหวสิ ไหว เออเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม คือพี่ว่าพี่น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> เนื่องจากมันมืดเนาะ และอีกอย่างพี่ก็น่าจะหลงด้วยนะครับผม วิธีกลับของพี่ก็คงจะเป็นการแบบวาร์ปตัวเองกลับเนาะ แล้วก็วาร์ปลูกไปในน้ำนะครับผม เออ โอ้แต่มันมืดอะ มันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เห็นแต่ลูกตาของลูกอะ โอ้ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ ป่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการไปสำรวจใต้ถ้ำในทะเลนะครับผม เนาะ อาจจะสำรวจไม่เสร็จก็เดี๋ยวในครั้งหน้าก็อาจจะมีการสำรวจอีกรอบนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย และช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืม กดติดตามนะครับผม วันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย